วิธีเตรียมการตำยำ อุปกรณ์ มะเขือเทศ ส้ม กุ้ง เนี่ยนี่คืออะไร อันนี้ฮอทดอก มาม่า ถั่ว ผักกาดเฉด <coughs> ดิปรส น้ำปลาร้าปรุงรส อานาโมโมโตะ น้ำตาล และที่สำคัญก็คือพับจีเอ่ยไม่ใช่ ต้มน้ำให้เดือด เดี๋ยวรอดูขั้นตอนต่อไป
ขั้นตอนที่2ผักกระเฉดค่ะ แล้วก็เอาขึ้นทีนี้ได้แล้ว
ขั้นตอนที่2ลวกผักกาดเฉดแล้วเตรียมเอาขึ้น ลวกผักกระเฉดขั้นตอนที่2ขั้นตอนที่3ลวกมาม่า ไม่ให้สุกเกินไป
สุกเกินไปมัน ยังไม่ได้ ขั้นตอนที่4ลวกกุ้งนะคะ ไม่ต้องสุกมาก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ คนก่อน สุกเกินไปจะไม่อร่อย ได้ประมาณนี้แล้วเอาขึ้นค่ะ
ตอนที่5ลวกฮอทดอก ผสมกับน้ำมันไข่กุ้ง น้ำมันกุ้ง ขั้นตอนที่6ใส่กระเทียม พริกขี้หนู แดงสด ไม่เข้ากัน ตำให้เข้ากัน ตำแบบปิตตี้ แล้วเอาออกจากครก เตรียมทำเมนูต่อไป ใส่น้ำปลาร้าลงไป คนให้เข้ากัน ชิม ชิม ชิม
ชิม อร่อยค่ะแซ่บเสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ มาลองชิมกันได้เลยค่ะ กินได้เลยทีนี้ เสร็จเรียบร้อย